เดี๋ยว
โอ้มาเด้อจ้าหมูกระทะจ้าหมูกระทะ หมูกระทะร้อนๆหมูจริงจังมีแต่หมูกับปลาหมึก หอมแล้วจ้ะตอนนี้หอมมากๆลงน้ำไปเลยลูก สวัสดีค่ะ
จ้า
วันนี้ฝนมาอีกแล้วจ้ะพากินหมูกระทะนะจ๊ะมากับพี่สาวคือเก่าจ้ะเด็กน้อยไม่อยู่เด็กน้อยไปเที่ยวหมดแล้วพ่อแม่เขามาหับจ้ะมาได้จ้ากินหมูกระทะน้ำฝนมาเด้อ ลูกหลานฝนน่ะบ่อยู่แล้วไปเบิดล่ะคุณนายเหลือแต่นายแบงค์เหลือแต่คนใหญ่จ้ะ
บ่กิน
มาเด้อจ้ากินหมูกระทะน้ำกัน
ลุยเลยนะ
มาเด้อลุยเลยจ้ะ ลุยเลยนะคะสุกแล้ว เพื่อนๆมาเด้อจ้ะพี่ป้าน้าอาจ้ะพ่อแม่จ้ะอ้ายเอื้อยนะ ลูกๆหลานๆมาได้จ้ะหมูกระทะเหลืองๆเลย เดี๋ยวฝนเดือบเขาใกล้ๆก่อน อึ๊บ เถิบใส่เถิบใส่ละจ้ะ <laughs> โอ้หมูสามชั้น น้ำลายไหลแล้วจ้ะ หมูนุ่มหมูนุ่มลวกไปละมีปลาหมึกครับ หนวดปลาหมึกได้จ้ะอ้าวตกน้ำไปเลย มาจ้าหมูสามชั้นอันนี้นุ่มๆจ้ะมันตกน้ำหมูตกน้ำย่างดีๆมันก็มุดลงน้ำไปชอบเล่นน้ำ มาจ้ะ
ร้อนไหมร้อน
อืม อือหือ โคตรสุด ฝนเอาเห็ดกับวุ้นเส้นออกก่อน มันกินยากอะจ้ะมันห่อนแห้ง วุ้นเส้น ไปยอมปลาหมึกนะคะ ต้องกินมึงดูหน่วยกาไต่
ไม่กระต่าย
ให้ไปยอมลองซิมมึงก่อนจ้ะ หักพี่สาวค่ะ
เอ้ย เราหนูร้องยาไปเนี่ย
หนูลองยา ตายกันเย่ตายก่อนนะ เขาล้อเล่น
ก็สิตายก่อนอยู่แหละเฒ่ากว่าเนาะ
ไม่เห็นว่า อย่างก็ผมขาวเผาผมดำเยอะแยะไป ไปฝนเอาหมูสามชั้นขึ้นอย่างเดียวจ้ะ โอ้หนูอยากกินไข่ไปย้อมขอไข่หน่อยจ้า
หัวแตก
ปัง
อย่าร้องอย่าร้องวิชา
<laughs> ผู้ใดพาเห็ด
อย่าร้องวิชาให้หน่อย
ลองเบิ่งว่าหัวสีแข็งส่ำใดนะ
ผมไข่ฉัน
ผมไข่แซน ไข่หนู เอามีไข่อยู่เดี๋ยว ไข่หนู มาจ้ะ ขอขีบกับผัก จะร้อนๆหน่อย
โอ้ย เอาผักอันนี้หน่อย
อร่อยมาก เอาหมูนุ่มไปแกะไปย้อม โอ้ย อร่อยจังเลย หมูสามชั้นนุ่มๆจ้า เอิ้นอ้ายมาเยอะ
อ๋อ
อ้ายเอิ้นอ้ายไหมเพิ่นนึงได้เห็นเพิ่นติ่งเคียงอยู่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ มา ล้างมันห่อนนะ นั่งข้างฉันน่ะ
หมูกระทะจ้า บนเอาแต่หมูสามชั้นขึ้นนะ หมดจานแล้วเหรอคะ เอาสามชั้นไปเลยค่ะ ปลาหมึกย่าง
น้ำแห้งต้น
ปลาดอรี่
น้ำแห้งบ่
น้ำแห้ง ผู้ใดเวียดนาม
ผู้ใดไปดอกบุ
ผู้ใดเวียดนามออกทวนๆน้ำแห้งไวแท้ พยายามเตรียมเอาเก้าอี้ออก กับรถออกเลย
เอามาสิ
อ่ะ ฮะ จ้ะ เหมือนจะมา
เหมือนจะมาแต่จะมาบ่
เหมือนจะมาแต่ไม่รู้ว่าจะมาไหม เมื่อกี้หนูได้ซิมปลาหมึกไปว่ะ
แล้วกี่ไปแต่ใหญ่เลย
ว่าหนูเอามาไว้อยู่นะแต่ว่าหนูซิมแล้วทำไมหนูไม่รู้จักรสชาติมัน โอ้ไข่จ้ะ ไข่เหลืองๆจ้า ฮ้อน
หมูเช้านี่
อืม
มันซื้อมาเช้านี่
อืม ที่มาเศร้า ให้อยู่เลย
เมนูหมูกระทะเราสิบ่คุยกับผู้ใดเนาะจ้ะมาตั้งหน้าตั้งตากิน อยู่บ้านกันสี่คนจ้ะแต่ว่าหลานชายผู้หนึ่งบ่อยู่กิน บอก เอาไว้ให้ตักไว้ให้แบ่งเลยว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบ่อยู่กินนำหมู่ ฮ้อน <laughs> มีพัดลมช่วยชีวิต เขาเน้นสามชั้นสามชั้นอร่อยที่สุด เอาหมูด้วยเหรอ เป็นไปย้อมเหลียวเบิ่ง
ไปหาเส้น ไปหาเส้น
อยากกินเส้นเด็กเส้นเหรอ
เด็กเส้น
ขึ้นช่าย ต้องโอนะ
อืม
ว้าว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  อันนี้เป็น เครื่องฟ้าห้องเนาะ
ปลาลอง
บางๆนะจ๊ะเดี๋ยวคนกินแบบลวกอะชาบู <laughs> เขาลวกกันจั่งซี้พยอม
อืม
ลวกกันจั่งซี้แล้วก็
ลวก ว่า กินแซ่บอยู่เด้ ลวกก็แซ่บอยู่
หวาน หวานมาก <laughs> พยอมมักย่างหอมๆ ทำยังไงอีกแล้ว
อืมเชิญเลย
<laughs> ป้อน
เอาชิมชิมนี่ลองดู สุดเลยฮะ ดูดิ ปลานุ่ม เห็นมันเย็นแล้วนะ
เอาเลย
แตกใจ อร่อย อร่อยอร่อย
ปากเป็นกระบอกฝนน้ำได้ไปย้อมอ่ะ
เปื้อนกับเปื้อนได้กินเลยบ่เปื้อน
กินอยู่ปากหาดทอดหัว
เงียบหูไว้แล้ว เปื่อยมาแล้วทั้ง
ก็ยอมบอกฝน เอาน้ำกินเหน็บหูไว้เลยพะนะ ปลาหมึกเอาลงให้ พี่ก่อน ต้มเลยจ้า ปลาหมึกลวกจ้ะ นวดมันได้ไอ้ โตซ้ำฝนนี่แหละ โตมันซ้ำฝนนี่
ก็สิซ้ำตัวบางหนวดอยู่
หนวดน้อยมันดิ
ว่ามันสิยิ้มให้ใหญ่ได้ยิ้มให้อ้ายเลย
หนวดน้อยมัน
ไปย้อมเดี๋ยวน้ำ โอ้ยยอมเอ้ยว่าสิยิ้มให้กู
ไปเป็นเงือกให้ย่ายนะ
อันน้อยๆให้ใหญ่ อ้ายเพิ่นไปแล้วจ้ะพี่เคยอะจ้ะหนีละเพิ่นว่าสู้ปนกบฉันก็ไม่ได้ว่าซั่น โอ้ยเสียหายหมูกระทะเบิดเลย ตั้งแต่อ้ายเพิ่นมาอยู่กับพี่สาวเพิ่นนะจ๊ะเพิ่นว่าบ่เคยกินจักเที่ยหมูกระทะเนี่ยว่าซั่น เพิ่นมีแต่กินแบบ ลาบกินก้อยกินหยังนะจ๊ะแล้วก็แล้วเพิ่นบ่มานั่งกินจั่งซี้นะ
บ่แม่นแนวมักเพิ่น
บ่แม่นแนวมักเพิ่น สู้ปนกบฉันก็ไม่ได้ว่าซั่น เสียหายหลายแสนเลยนะ ตอนที่กินอยู่นี่ฟ้ากับห้องบึมๆนะจ๊ะได้ยินปะ หมูลวกจ้ะ มันบางสไลด์ลวกอะไรเหมือนจาบู จาบู <laughs> ดินลวก ปลาหมึกอะ กินเหมือนกัน อร่อย กินผักเยอะๆจ้ะผักบุ้งตาหวาน อันนี้บ่แม่นผักบุ้งหลังห้องน้ำนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ผักบุ้งหลังห้องน้ำนะจ๊ะ พ่อใหญ่ดามบอกมื้อนั้นหมูเสียเลย
อืม
ผัดผักบุ้งฝนผักบุ้งหลังห้องน้ำเหรอจ๊ะ <laughs> ตายแล้ว เป็นตะนัว อร่อย บ่คุยกันอีหลีนะมื้อนี้นะ
คุยเรื่องหยัง
หืม
คุยเรื่องหยัง
ใส่สมาธิย่างหมูอยู่จ้ะ
ใส่สมาธิอยู่
ไปย้อมกับฝนใส่สมาธิย่างหมูเลยจ้ะมื้อนี้ใส่สมาธิในการกิน อร่อย วันนี้แกใส่น้ำจิ้มแชมป์เหมือนเดิมจ้ะ แต่ว่าอันนี้เป็นทองฝน <laughs> มันเป็นทองปลาย้อม เสื้อเป็นทองปลาย้อมห้อง
อยู่กับห้อง
ฮะ กินอยู่กับห้อง เขาใส่มันจักบาทเนี่ย
สลบสไลด์ได้
<laughs> สลบสลายแล้วฝน ครับ อันนี้ปลาจ้ะปลาดอลลี่ ห่อนเนี่ย เดี๋ยวฝนขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าสินั่งกินอยู่นี่อีกอะ พานั่งกินอีกกะโดนคักจ้ะ มันเป็นเตาถ่านนะจ๊ะ ใช้เวลากินแบบชิลๆ เนาะ มื้อนี้ฝนพามากินหมูกระทะเตาถ่านนะจ๊ะ อร่อยมากเลย หอมจ้ะ ได้บรรยากาศคัก กินตั้งแต่เที่ยง เฮาอิ่มฮอด 5 โมงแลง ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฝนมาหาใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายค่ะ